โอมชานติ วันนี้วันที่ 26 เดือนกรกฎาคมปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ละครอันเป็นนิรันดร์นี้หมุนไปอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ มันจะเคลือบคลานออกไปอย่างต่อเนื่อง เรื่อยๆ ในนี้บทบาทของดวงญาณสองดวงไม่สามารถที่จะเป็นเหมือนกันได้ให้เข้าใจสิ่งนี้อย่างแม่นยำและก็อยู่อย่างเบิกบานแจ่มใสตลอดเวลา คำถามของเมอรี ด้วยวิธีการใด ลูกๆสามารถพิสูจน์ให้กับทุกๆคนเห็นได้ว่าพระเจ้าได้มาแล้ว คำตอบอย่าได้บอกใครตรงๆว่าพระเจ้าได้มาแล้ว ถ้าลูกพูดสิ่งนี้ผู้คนก็จะหัวเราะให้กับลูก แล้วสร้างความคิดเห็นเพราะมีหลายคนทุกวันนี้ผู้ที่เรียกตัวเองว่าเป็นพระเจ้า เพราะฉะนั้นก่อนอื่นจงให้คำแนะนำของพ่อสองคนกับพวกเขาอย่างมีกลวิธี ว่าผู้นั้นก็คือพ่อที่จำกัดและอีกคนหนึ่งก็คือผู้พ่ออันไม่มีขีดจำกัด มรดก ที่จำกัดนั้นก็จะได้รับจากพ่อที่จำกัดในขณะที่พ่ออันไม่มีขีดจำกัดจะให้มรดกอันไม่มีขีดจำกัดกับลูก ต่อมาพวกเขาก็จะเข้าใจลูกได้ สาระของคุณธรรมจุดแรก ในเวลานี้ที่ลูกนั้นจะต้องกลับมาสมบูรณ์เหมือนกับพ่อ แล้วก็รับมรดกเต็มๆของลูก ให้ซึมซับการสอนของพ่อทั้งหมดแล้วจงมาเป็นมหาสมุทรแห่งความรู้ มีความสุขและมีความสงบเหมือนกับที่ท่านเป็น จุดที่สองเพื่อที่จะทำสติปัญญาของลูกให้สูงส่งให้ใส่ใจอย่างเต็มที่ต่อการศึกษานี้ ให้สติปัญญาของลูกมีศรัทธา และก็ผ่านการสอบในการเปลี่ยนจากมนุษย์ให้เป็นเทพ พรของวักดาสำหรับเรา ขอให้ลูกนั้นคงอยู่อย่างซาบซึ้งที่มีการรับรองของชัยชนะ แล้วจงมาเป็นผู้พิชิตมายา โดยการ ได้รับการช่วยเหลือล้านล้านกำลังสองเท่าจากพ่อ ลูกผู้ที่มีค่าที่จะได้รับการช่วยเหลือล้านล้านกำลังสองจากพ่อ ท้าทายมายา เมื่อเธอโจมตี และก็พูดว่ามันเป็นหน้าที่ของเธอที่จะมา และหน้าที่ของเราคือการได้รับชัยชนะ ลูกๆเช่นนั้นพิจารณารูปแบบสิงโตของมายาเป็นเหมือนกับมด เพราะพวกเขารู้ว่าอาณาจักรของมายาเดี๋ยวนี้ใกล้ที่จะสิ้นสุดแล้วชัยชนะสำหรับลูกๆดวงญาณผู้ที่ได้รับชัยชนะมาหลายครั้งแล้ว ได้รับการรับรอง 100% ความซาบซึ้งในการรับรองนี้จะทำให้ลูกได้รับสิทธิ์ ในการช่วยเหลือจากพ่อล้านล้านกำลังสองเท่าด้วยความซาบซึ้งเช่นนี้ลูกก็จะมาเป็นผู้พิชิตมายาได้อย่างง่ายดาย คติพจน์ในวันนี้ ให้สะสมพลังความคิดของลูกแล้วก็ทดลองมัน เพื่อตัวลูกเองและก็เพื่อโลกอัจฉะโอมชานติ